ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาไปนึ่งต่อเนาะ
จะเอาไปหม้อนึ่งข้าวเจ้า
ครับ นี่นึ่งแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับนะ
สุกแล้วค่ะ
เนื้อมันเหมือนเกาลัด
คนปลาเนี่ยพอแมงกินหั่นไป
ส่วนตีนตุ๊กแกนั่นเองครับ
เครื่องแกงอ่อมอะค่ะ
เจ้าอันนี้เดือนแล้วนะคะ
นึ่งเกาลัดดอย สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านกำแพงหิน ตำบลเทพเสด็จจังหวัดเชียงใหม่นะ ก็ จะมานึ่งเกาลัดดอยที่เราไปเก็บกันคลิปที่แล้วนะครับ ก็เปิดมาต้นคลิปชมบรรยากาศสวยๆธรรมชาติเขียวขจีนะครับ อากาศเย็นสบาย นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้สาวๆมาล้างเม็ดเกาลัดก่อนนะครับนี่คุณลุงแก้วก็กำลังเก็บ ไปเรื่อยนะครับนะ บอกว่าปีนี้ออกแค่ต้นเดียวเองนะครับนะโชคดีที่เราได้เห็นนะ น้องมีนสวัสดีเจ้าโอ้โห
เจ้า
น้องมีนก็ยังอยู่กับเรานะ
แก้แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
ครับ ว้าวนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูแสง
แสงแจ้งๆข้างนอก
ตรงนี้ครับอันนี้คือลูกเกาลัดที่เราแกะจากคลิปที่แล้วนะแต่ว่ายังไม่ล้างนะ
เจ้า
เราจะเอาไปนึ่งนะครับนะ
ค่ะกำลังจะเตรียมนึ่งค่ะแต่ขอ
ว้าว
ข้างหลัง
ล้างก่อน
ธรรมชาติสวยงามมาก
ใช่เพราะว่าเบียร์ทริปไปถ่ายทำมาแล้วนะเตาสวยๆโบราณเลยนะครับ โอ้โหนี่
ไม่ธรรมดานะ
ครับ นี่คือเตาโบราณที่คุณลุงก็เอามาทำอาหารกันตรงนี้นะครับ
เชิญเจ้าครัวหลังบ้าน
ตัวนี้ก็เป็นโซนน้ำจากดอยมาทักทายพี่บอยหน่อยพี่บอยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ครับกำลังล้างเม็ดเกาลัดก่อนนะ
ครับผม
นี่ครับ เห็นพี่บอยบอกว่ายางเม็ดเกาลัดน่ะจะล้างง่ายกว่ายางกล้วยใช่ไหมครับ
ครับยางกล้วยยางมะเตดนี่
ครับ
<laughs> อันนี้ง่ายกว่าครับ
ครับผมอ่ะให้น้อง
โอ้
น้องมีนมาช่วยกันล้างก่อนนะครับนะ
อันนี้มันจะรุดออกมาง่ายเลยค่ะ
ครับว้าวครับ
อันนี้น้ำฟองๆนี่คือยางมันเจ้า
ครับ
ยางของเม็ดหน่วยเก่าลัด อุ้ยกล้อง
โอ้ล้างก่อน
มันตายแต่ครับ
<laughs> ให้น้องมีนมาร่วมไปช่วยกันในการล้างก่อน
มันยังสะดุ้งอยู่ค่ะสะดุ้งน้ำเย็น
ครับแต่น้ำบนน้องนี่ใสจริงๆครับพี่บอยอันนี้ต่อตรงเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ต่อตรงเลยครับ
ครับ ให้สัมผัสบรรยากาศสวยๆนะครับนะครับ
มาแหมรอบด้วยป้าไปดูเขื่อนต้นน้ำบนนะครับ
ได้เลยพี่บอยครับเดี๋ยวผมจะมาเรื่อยๆนะเพราะว่าที่
อันนั้นต้องมากับทีมงานนั่น
ทีมงานหาปลาใช่ไหมครับ
ทีมงาน <laughs> บนห้องว่าสมังคืมครับ
นี่ เพราะว่ายังคิดถึงแก๊งนี้อยู่นะเพราะว่าแบบไปหาปลาแบบดิบมาก ทำอาหารกลางลำห้วยเลยนะเดี๋ยวว่างๆจะพาน้อง
ใจแห่กับเจ้า
มีนไป
มีหลายวิธีครับ
หาปลาด้วยเนาะครับโอ้โห ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเอาไปนึ่งต่อเนาะ
ค่ะเอาไปนึ่งเจ้า
ครับ เดี๋ยวไว้รอน้องมีนว่างๆอีกรอบหนึ่งจะพาไปหาปลาครับ กับแก๊ง
ค่ะ
เหล่าหนุ่มๆในพรานเก่งมากหาตกปูตกปลาห้วยแล้วก็ทำอาหาร้
เจ้า โอ
กับอร่อยด้วยนะ
เจ้า
ครับ อ๋อจะนึ่งใส่ หม้อต้มแบบนี้เลยครับ
แม่นค่ะกำลังเอาใส่ในหม้อ
ครับ
เป็นหม้อนึ่งข้าวเจ้า
ครับ
เหมือน โอ้ย
ปกติน้องมีนทำอาหารบ่อยไหมครับเนี่ยเป็นอาหาร
อาหารง่ายๆเจ้า
อ๋ออาหารง่ายๆนะครับนะครับ
ไข่ดาวไข่เจียว
อ๋อครับ
ว้าวต้องกินทีนี้แล้วนะ
ครับ
นี่ไม่ช่างนะเหมาพี่บอย
อันนี้เหมาเลยเนาะ
ครับ
อันนี้หมด
ครับอันนี้เหมาเลยครับ
นี่นะคะ
โอ้โห
จะใส่ไฟตรงนี้แล้วนะคะอุ้ย
กี่นาทีจ้าพี่บอย
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะครับ
ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ว้าว
ถ้าเป็นแก๊สนี่ไว้อยู่สักสาม
ตั้งเวลาหน่อยนะพี่เบียร์
ครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตอนนึ่งเสร็จแล้วนะครับ โอ้ฝั่งนี้เขาเรียกว่าฮอกนะครับ
ต้องบอกเข้าที่เป็นจามเสียงหอกงอตัวเก่าคุณนะ
ภาษาเมืองเหนือเรียกว่าฮอกนะไอ้บอยเนาะ
ครับ
เอาไว้แขวนคอวัวคอควายนะเพื่อที่จะได้ยินเสียงน้องวัวนะและน้องควายครับ โอ้ต้องหาผ้ามา
ปิด
พันไว้แบบนี้นะ
อากาศออกจะได้สุกเร็วๆเตียวข้อนึ่งคน
ครับเพื่อที่จะได้สุกไวๆครับ
ตัวมัน
เตียวหม้อนึ่ง
ภาษาเมืองว่าเตียวหม้อนึ่ง
จ้ะ
ครับ
งั้นน้องขอไปดูแม่
อาจจะมีภาษาเหนือแทรกเข้ามานะครับ
ที่ลูกหลานคนเมืองแต่ตอนนี้หูเดี๋ยวมันนึงมาซุกน้ำเลย
<laughs> ครับ
ให้มีละออนทำไมมูจักหนึ่ง
แม่นเนาะ น้องยังรู้จักแฮะ
น้องมีนนี่ก็เป็นสาวเมืองที่สมัยใหม่แต่ว่ารู้จักภาษาเหนือ
มันระวังควัน ระวังควันเถอะ
กำบะเกาเยอะเนาะ
ว้าวแตกได้เลย
หอมแล้วนะครับมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ
ว้าว
ตะกี้มันนานซุปผมได้ใส่เตียวมะนึ่งนะครับ
แมน คุณลุงไปไหนล่ะ
โอ้อันนี้คือกรงดักหนูนะครับ
อยู่บนก็ไม่บ่กะ
แต่ว่าเป็นแบบสมัยใหม่นะครับนะเอาอาหารล่อนะครับ นี่เป็นแบบใหม่ละ ถ้าแบบเก่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแบบใช้ไม้ไผ่เนาะครับ
ไม้ไผ่เนาะ
ใกล้แล้วนะครับใกล้สุกแล้ว
หาใบตองมาห่อไหมพี่ ใบตอง
โอ้มันเป็นสีเหลืองเลยค่ะ
อ๋อนี่คือ
ว้าว
ครับ
ข้างในที่นึ่งแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับนะ
สุกแล้วค่ะไอ้
สุกแล้วครับสุกแล้ว
โอ้
โอ้น้องจิ้ม
เหมือน
ฮ้อนๆอยู่เบาๆ
เกาลัดเมืองนะเกาลัดป่า
ครับ น้องมีนชิมครับ
มันจะมีสามจาน
หอมเหมือนอย่างสักอย่าง
หอมคล้ายๆขนุนนะครับคล้ายๆเม็ดขนุน
คือจิว่า
อันนี้จานหนอกรูดเลยบอย
รู้แล้วครับ
จานสองรูดเลย
มันสุกขนาดกันเนี่ย
อันนี้จานที่สาม เอาเลย
มันจะเหมือนเกาลัด
ไม่เคยกินนะเนี่ย
ที่แบบเขาคั่วกับบะหินนะเจ้า
ใช่ ครับ
ชิมหน่อยชิมกับน้อง
ครับ
อันนี้นึง
คนอัน
อ๋อเดี๋ยวชิมหน่อยนึงครับ ร้อนๆเนาะ
แล้วไอ้โป๊ะนั่นเลย
มาห่อแล้วเจ้า
โอ้
ปดเลยจ้าถอกเลย เหลืองๆเลยนะจ๊ะ
ว้าวแบบนี้นะ ชิมครับ
หอม
คล้ายๆกินเม็ดขนุนเลยอ่ะ
ติดใจนะสั่งถ้าติดใจสั่งให้บอยไปต้มเอง อร่อย
เนื้อมันเหมือนเกาลัดเลยเจ้า
แต่บอก
เกาลัดที่แบบคั่วมาหินค่ะ
แต่จะนุ่มกว่า
เอาเนื้อ
ใช่ค่ะ
เมาเนอะ
นุ่มแล้วคล้ายๆเม็ดขนุนอ่ะ
ต้มก่อนต้มหมาล้ำต้องนึ่ง
อร่อยอร่อย มาแล้วมาแล้ว
ต้มบะล้ำครับผม
ครับนึ่งนะโอ
ต้องนึ่งนะครับ
ว้า
้ ครับ
ว
นะครับ
มีหวานมันจะหวานน้อยๆอะค่ะ
ครับ ก็เป็นภาพของการนึ่งเกาลัดเสร็จเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาวัตถุดิบที่พี่บอยเอาให้เรานั่นก็คืออะไรเนี่ย
บะฟักนมครับ
ฟักนอม
ฟักนมนะครับโอ้ยโอ้ย
แกงไส้ปลาดุกเนาะ
แกงไส้ปลาก็ได้แกงไส้ไก่ก็ได้ครับระวังหนามปักมือนะครับ
ว้าว
น้ำปักแล้วครับ <laughs> ปักแล้ว
ฮะ
อ๋อมีป้ายตรงนี้นะ
นี่ลองนะลองนะครับ
แต่มันบาดเจ็บนะครับมันเป็นกายมันไม่ได้
ไก่
อ๋อครับ
ว้าวเดี๋ยว
เป็นห้อง
ปักมือแล้ว
รอเย็นสัก
ว่ากาย
โอ้ยเอีย
แป๊บเนาะ
ปักมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กินเห็น
กิน
สีก็หายแล้วครับ
แบบหนึ่งรสชาติเห็นแบบหนึ่ง
บุกถึงสวนได้กินแล้วแฮะ คุณลุงกับซีอยู่นั่นน่ะ อยู่ข้างบนนู่น
สีเหลืองเจ้า
เอาโฉมาเอาหมดอ่ะ
อันสีอันนี้ออกว่ะไอ้บอยว่ะ
ครับ เราจะกินช่อข้างในเนาะ
ไอ้บอยอันนี้ออกอ่ะ
ได้อยู่นะครับ
เนี่ยจันเนี่ยจันที่สองเนี่ย
จัน
อันนี้มันต้องเอาครับกินเลยครับ
ฮาน
อ๋อกินได้เลยเหรอ
แต่จะ
อันนี้จะกรอบนะครับลองจิ้มหอมมันจะกรุบกรุบ
แต่ขมนิดๆลองละ
จิ้มหอมจะกรุบ
อ๋อ
เคยลอง
กรุบนะครับ
แต่เราชอบกินข้างในนะ
ลองกินกับมันพอก่อนก็ได้
ครับ
ขมตีว่ากินตั้งนายล้ำเนาะ
ข้างในดีกว่าเนาะ
ขม
ผมน้อยๆ
เป็นยา
ขมเจ้า
หวานเป็นลมของมันยาแต่ว่าเรากินหวานๆนะ
แต่ถ้าดังในสุดมันเปิดจะหอมแล้วก็หวานแน่
ครับ
ฮะ แต่บางคนอันนี้ให้ประโยชน์นักปีว่า
อันนี้อยู่ชั้น
มันขมขมเหมือนยา
มัน งึดงึดงึด
กรึบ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 
ชิมกันหน่อยนะ
มันงั้น
งึงงัด มันคือ
อร่อยอ่ะ
ขมเนาะ
ไม่เคยกินเลยเนี่ย
วันนั้นเอียงซื้อกาดมาพี่ไม่ได้กินนี่
อร่อยเหรอ
บูดไปแล้วทิ้งไปแล้ว
ครับ
กินไม่ทัน
อ่ะ
เดี๋ยวลองชิมแบบนี้นะ
ถุง 15 บาท
ครับ
แข็งแข็ง
กรึบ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 
งึนงึนเจ้า บะขมค่ะ
ขมนิดนิด
ครับ
นิดเดียว
ก็จะมีหลายชั้นเนาะ
3 ชั้น
ชั้นข้างนอกมันจะหนึบหนับหนึบหนับหน่อยส่วนชั้นข้างในมันจะนุ่มๆครับ
เปลือกอีกชั้นหนึ่ง
ถ้าไปคั่ว ไปคั่ว
ครับคั่วก็ได้นะครับเอาไปคั่วก็ได้
ไปคั่วค่ะจะเหมือนเกาลัดนั่นเลยอ่ะ
อืม
แม่สายอ่ะ
ครับ
เจ้า
อ่ะเดี๋ยว
เอาลูกดิบมาโชว์ข้างหลังนี่ไงเราไปเก็บมาคลิปที่แล้วนะไปดูได้
อันนี้คือแบบดิบนะ
มาเป็นแบบนี้เลย
แปลกตามากเลยอ่ะ
พี่บอยสั่งออเดอร์ไปขายข้างล่างแล้วนี่ไปดูคลิปที่แล้วนะคะ
ครับ ครับอ่ะยังไงก็
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่บอยเนาะที่พาเรา
ขอบคุณเจ้
ครับผม
มาถึงที่เลย
า
ขอบคุณครับ
พี่บอยภูลังกากาแฟภูลังกานะ
ครับ ใช่
เดี๋ยวนี้เป็นเบียร์แล้วครับ
เบียร์ทริปแล้ว
อ๋อเป็นเบียร์ทริปนะ <laughs> หล่อเลยนะวันนี้หล่อมาก
รอเลย
เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารต่อเนาะ
ค่ะ
ครับวัตถุดิบคือ มะฟักเนาะ
ฟักนอม
มะฟักนม
ฟักนอมคือหมายถึงว่ามันบะแก่เถื่อมันน้อย
อ๋อครับ
มาฟากนอมแล้วก็อันนี้จะไปตามน้ำพี่กินให้ดู
ครับ มันต้องลองดูครับเป็นเมนู
ลองดูค่ะ พิเศษ
อืมอันนี้ไม่กินหมดเลย
เอากะ
ฮะ
<laughs> กินเหมือนมดมดน่ะ
น้อง กินมดส้มหรือเปล่าน่ะ
มันมีมดค่ะแต่มันกินเหมือนกินมดน่ะ
หมด
อ๋อกินมด
ดำ
หมดแต่มันมีคิวๆนะเจ้าที่มันตอมอาหาร
ครับ
แสดงว่าน้องเคยกินมดดำเข้าไปในปากเนาะ ได้แล้วขอบคุณค่ะนี่เหมาเลยนะพี่บอย
ขอบคุณนายบอยมากครับ
ครับ เก็บใส่ถุงไปครับได้กินด้วยตัง
อ๋อยังไม่ได้จิ้มจ้ะ
โอ้คุณเอี้ยงไปชิม
แต่เราชิมเคยชิมละมาให้บอยกินเลย
อ่ะ ให้คุณเอี้ยงชิมครับ
เนี่ยยังว่ะเม็ดใหญ่กว่าในการแถมนะโอ้ฮอน
<laughs>
โอ้
ชิมครับ
ไอ้บอยใหญ่เลยยังไปกินต้องหลุมก่อน
อีโอ้โห
เม็ดมันเด้งกว่า
ครับ
ปีมันปีซื่อมันเหมือนใจเม็ดใหญ่มันหลีบ
ครับ
มันเนาะเจ้าเนาะ
ร้อน
มันหอม
มันน้องว่าไปแห้งมัน
ครับ
สอยลงมาข้างล่างเลยนะเบียร์ ว้าวใกล้หมดต้นแล้ว
สวยเลยครับ ฝั่งนี้คุณลุงแก้วก็เก็บเรื่อยเนาะพี่บอยอย่าไปขายต่อนะครับหนุ่มขยันจริง คุณลุงขอบคุณเจนักเนอะ ครับ
สอยลงมาข้างล่างเลยนะเบียร์ ว้าวใกล้หมดต้นแล้ว
ครับนี่สวยๆเลยครับ โอ้ผักชีกลางป่าเลย
อันไหนเจ้า
ชีฝรั่ง
ออร์แกนิกนะนี่ครับนี่ไง
ใช่ครับหอมดี
ไปแบบนี้ครับ
เหมือน หอมป้อม <laughs> ใบหอมป้อมเลย
ครับ โอ้มีทุกอย่างให้เลือกสรรเลยนะครับแล้วก็จะดึงใบ ไปทำอาหารเนาะน้องหนามไหมจ๊ะหนามแหลมๆเลยเนาะ ครับ
มัน
เอากี่ใบครับครูคุณเอี้ยง
โอ้ยแหลม
5-6 ใบก็ได้
ครับโอ้ลองมาปักมือหน่อยครับ
พี่บอยว่าใส่แกงฟักมนล้ำว่ะ
ครับ
เจ้ามันหอมดิ
ได้แล้วโอ้ลมพัดเย็นสบาย <laughs> นี
ได้มาแล้วค่ะ
่ ครับว้าว โอ้บรรยากาศดีครับ
ลมเย็นดีเนาะ มันบอกอุ๊บดีมันเดินโลก
ขาลงนะครับ มันจิ้งหน่อยนะ
ครับ
ดอยสามเหลี่ยมนี่ไง ดอยสามเหลี่ยม ไม่ใช่ชื่อนะนี่ของสามเหลี่ยม
หมดเจ้า
อันนี้มุด
หมดเนาะ
ครับ
โอ
โอ้มัน้ไปดื้อ
หมดป่านะครับ
มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ของผืนป่าที่ดูแลรักษากันโดยเจ้าบ้านนะครับ
ครับ โอ้อุดมสมบูรณ์จริงไอ้บอย <laughs> สุดยอดครับ ไม่ใช่งูครับไส้เดือนนะครับตัวใหญ่มาก <laughs> ว้าว มาแล้วครับ โอ้เจอเห็ดครับไอ้บอย
โอ้เห็ดโคนอันนี้เห็ดคนนี่
เห็ดโคนเหรอครับ
แม่นให้คน
ว้าว
อันนี้เห็ดโคนปลาเนี่ยพอแมงกินหั่นไปเสี่ยงล่ะ
โอ
เอาออกมาได้ค่ะ
้ ทำไปแล้ว
บอกปอกิน
ให้แมงกินให้มดกิน
มันเห็ดดอกเดียวมันเด็ดป่ะนะ
ครับสวยเลย
มันพอกินอันนี้เห็ดคนนี่นะครับ
แม่นออก
ครับ
จริงมันออกเป็นดงแล้วเนาะ
เนี่ย ครับอันนี้พอแมงกินเนี่ยครับสังเกตพอแมงกินมันนะครับ
ครับ
อันนี้แสดงว่าเห็ดนี่มันปลอดภัยกินได้แต่มันออกดอกเดียวนี่กับเดียวเนี่ยพอหมดกินมันนะครับ
ครับให้เป็นอาหารของสัตว์ป่าแล้วกันเนาะ
ครับ
ครับว้าว
โอ้ถ้ามันหลายดอกก็คือคนกินนะครับ
<laughs> ครับป่ะ จะถึงเส้นทางแล้ว เส้นทางกลับบ้าน อ๋อพี่บอยว่านี่คือชื่อว่าเฟิร์นตีนตกโตนะครับนะ
ครับอันนี้ดูความชุ่มชื้นของปลานะครับมอดจะขึ้นเลยนะครับนะครับ
ครับ มอสนะครับนะ
บ้านคนเหนือห้องขี้ไข่คู่เนาะ
ครับ
อันนี้มันก็ใหญ่มานี่เป็นเฟิร์นตีนตกโตนะครับมันจะคล้ายกับตีนตุ๊กแกครับ
เฟิร์นตีนตกโตหรือว่าตีนตุ๊กแกนั่นเองครับ ผมครับไอ้บอยครับ
เจอดอกอะไรไม่รู้พี่บอยรู้จักออก
ดอกอะไรครับเนี่ย
นั่น
ไหนเอ่ย โอ้ดอกนี้สวย
งามเนาะ
นี่ดอกอย่างนี้
มากเลยอ่ะ
อ๋อ
ดอกนี้สวยครับ
อันนี้ก็บ่ฮู้จักเหมือนกันครับ
ต้องให้คนผู้เฒ่าผู้แก่บอกนะสวยอ่ะครับ
ของดินมาแดงงามเลย
ครับ
นี่ สวยอันนี้ดอกใหญ่เลย
นี่เหรอ
โอ้ นะครับ
นี่
นี่ไงนี่ไงครับ
งาม โห
โอ้โหนี่ดอกใหญ่เลย
งามเนาะพี่บอยเนาะ
ครับ
มันต้องบานแน่ๆกว่านี้อ่ะ
เหม็น
ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าเป็นดอกอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ
ถ่ายข้างๆจะเห็นความยาวของมัน
ครับ
อ๋อ โอเค
ครับไป
ลุย
เลยจ้าน้องมิน <laughs> ครับ
ลุย โอ้
โอ้เจอพืชพันธุ์แปลกๆครับพี่บอยว่าก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จักครับแปลกตาเนาะครับมันคืออะไรเนี่ย <laughs> ครับ
นี่พืชพันธุ์แปลกๆเยอะครับ
ครับ
เพราะป่ามันอุดมสมบูรณ์ครับ
อ๋อฝั่งนี้บอนผานะครับนี่
อันนี้ครับบนห่อบอนผานะครับ
ครับ
ฮะ
เอาไปแกงได้เอาไปหลามได้นะครับ
อ๋อ
หลามบอนใส่หนังใส่อย่างนี้อร่อยนะครับเนี่ย
ครับนี่ต้นเป็นแบบนี้นะ
มันจะออกตีน้ำเจาะแจ๊ะประมาณนี้ครับ
ครับ โอ้ได้ความรู้จากพี่บอยแล้วครับ
คลิปต่อไปก็มาแกะหลามบอนผาแล้วกัน
<laughs> ครับ
มีพิธีทำเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวบะฮื้อมันคันเนาะ
ครับอ่ะถึงเส้นทางกลับแล้วนะครับ โดยสวัสดิภาพ ครับก็ภาคการทำอาหารต้องยกให้ครัวคุณนี่นะครับ นี
ใช่
่
วันนี้จะทำสูตรคนเมืองเหนือให้น้องจิมเจ้า
ได้เลยครับ
แกงฟักอย่างก็ไอ้บอยว่า
ฟักอะไรสักอย่างเมื่อกี้นี้ <laughs> หน่อมฟักหน่อมอะไรไม่รู้ครับ
ฟักหน่อม
ครับ
ไอ้บอยว่ากินตึงเปลือกได้วะ
ต้องปอกออกค่ะ
แต่หาปอกหน่อยเนาะ
เจ้า
ได้บอกดีกว่าครับ
แต่ฟักหนุ่ม
ระวังมันจะมีหนามเลยนะครับ
ตัดออกละ
ครับ วัตถุดิบเรามีแล้วมั้งครับ นี่หลักๆนั่นก็คือ
วันนี้ แกงใส่ไก่เจ้า
อ๋อใส่
ข่าตะไคร้รากผักชีเครื่องแกงอ่อมอะค่ะ
ไก่ ครับ อืม
แล้วก็ขมิ้นเนาะ
ครับ
หอมแดงหอมขาว
ครับ
โรยด้วยผักชีฝรั่ง
อืม
ผักชีต้นหอมจบ
ครับ
แล้วก็จะทำน้ำพริก
จัดไปนี่ที่เราไปเก็บที่บนดอยกันมานะโอ้โหสุดๆเลย
เจ้า แม่น
น้ำพริก เกาลัดดอยนะครับนะ
แม่น
ครับ
ตำสักถ้วยเนาะ
อลังการงานสร้างมากครับ
ตำน้ำพริกเหมือนน้ำพริกหนุ่มอะค่ะ
ครับขอบอกว่าได้กินแล้วจะติดใจนะครับ
ล้ำขนาดเนอะต้นคลิปเรากินให้ดูแล้วเนาะ
ครับ ครับ เด็ดเลยนะ
ยังบ้านน่าจะแกะเอาเฉพาะนุ่มๆตำ
ครับ จริงๆกินได้ทั้งเปลือกนะครับนะพี่บอยบอก
ชาวบ้าน ใช่แต่เราขอปอกหน่อย
ครับ
นี่โอ้ยกินได้ตึงในเลย
ครับ
ผักมูลอะ
โอ้
ว้าวน่าจะกินได้หมดเลยอะ
ต้องโดน ครับ
เดี๋ยว ผ่าเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ
ได้เลย
ว้าว
ก็มาแกะ เกาลัดดอยนะครับ
เอาตั้งนุ่มๆแกง
อืม
ครับ จริงๆครัวโบราณเราก็อยากทำที่นั่นนะแต่ว่าพอดีเครื่องไม่ครบนะครับ
อ๋อที่ปุ้นไงมาได้เอาของไป
ครับ ครับก็เลยกลับมาทำที่บ้านกันต่อนะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ ดูเนื้อข้างในครับ
นี่ว่าบะแตงเจ้า แกงบะฟักบ้านเฮาเนาะแกงแบบ
ครับ
น้ำเข้มข้นเข้มข้นหน่อย
หั่นพอดีคำแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ จะตำพริกแกงนะ
ครับต่อไป
ว้าว
ว้าว
ก็ จะมาตำพริกแกงกันนะครับ
ค่ะ
นี่พริกแกงของเรา
นี่
หอมแดงหอมขาว
ค่ะ
ตะไคร้
ตะไคร้ประมาณ2 ต้นค่ะอันนี้ข่าค่ะ
ขิง ครับ
วันนี้เราเพิ่มมะแขวนนะ
กระเทียมค่ะ
เพิ่มบะแขวน บะแขวน
มะแขวนด้วย
ครับ
ตำเลยจ้าวันนี้
เดี๋ยวขอตาโคกเจ้า
ไปเลย ปรุง
ทำเลย
กะปิ
รสด้วย
เจ้า
เกลือเดี๋ยวตาม
รสดีเกลือเข้าไป
พริก
ชูรสพริกนะครับ
จ้า โอ้นางเอกเขาต้องตามทุกคน
โอ้โห ใครมาเป็นนายเอกช่องไปที่นี่เขาบอกว่า
ได้ตามน้ำพริกทุกคน
โอ้ยหอมอะ
แข็งแรงกันทุกคนครับ
หอมจริง
ครับ
นี่หอมเพราะอันนี้ด้วย
ใบมะกรูดนะครับ
มะกรูด
ว้าว
ตามไปเรื่อยๆนะ
ละเอียดแล้วนะครับ
น่ากินไหมคะ
ครับเดี๋ยวจะเอาพริกแกงมาคั่วกันก่อน
หอมขนาดเลยเจ้า
เจ้า สูตรนี้เคยทำกับเจ้า
มาเกยค่ะ
ไม่เคยเนาะครับ
เจ้า
สาวพะเยาจะลองมาชิมสูตรครัวเขาเองแล้วนะครับ
จ้าเดี๋ยวดูว่าจะ
มา
เจ้า
ติดใจหรือเปล่า
ใส่น้ำมันลงไป
ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วครับ
จะรอเดือดหน่อย
ครับ
แล้วก็ใส่
โอ้ ระวังแตกเด้อ <laughs> ใจเย็นๆ
เจ้า
ครับ
ใส่ลงไปเลย
นี่พริกแกงนะครับ
น้ำพริกแกง
โอ้กระทะใหญ่สะใจเลยโฟเอ็ง import มาจากไหนครับเนี่ย
แม่พร
อ๋อ
ซื้อทุกวัน
ครับ
ว้าว
น่ากินมาก
ผัดหอมๆเลยจ้ะ
ครับ
หอมๆเลย
โอ้ เดี๋ยวใส่ไก่เข้าไปครับว้าว
ใส่ไก่
ไก่เมืองไม่มีกินไก่พันไป
โอ้หอมมากเลยครับ
หอม
<laughs> โอ้
หนูก็เข้าตา
น้องมีนของเราร้องไห้แล้ว
จะร้องไห้แล้วค่ะ
<laughs> ครับ
โอ้ย
อืม
ครับ
ว้าว
ใส่มันก่อนครับ
ว้าวน่ากิน
โอ้ น่ากินครับ หอมเลย
ผักหมูใส่เข้าไปเลยจ้า
หอมมากเลยค่ะ
ครับ เติมฟักนมเข้าไปค่ะ
นุ่มๆเนาะข้อออกข้อ
ฟักจากบนดอยเลยนะครับ ดอยเทพเสด็จเนาะ โอ้นึกถึงบรรยากาศบนดอยเลยเนาะ
แม่นเสียดายไม่ได้เตรียมของไปทำอาหารเนาะ
ครับไม่เป็นไร
เป็นไรครั้งหน้า
ได้วัตถุดิบ มาทำก็หรูแล้วครับตอนนี้
ว้าว
ว้าว
รอเดือดแล้วก็
เดี๋ยวรอเดือดเจ้า
ครับ โอ้เดือดแล้วครับน้องมิน
เจ้าอันนี้เดือดแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราใส่ ใบมะกรูด
อ๋อใส่ใบมะกรูดเข้าไปเนาะ
เจ้า เจ้าโรยไปเลยค่ะ20 นาทีนะคะ
เจ้าเดี๋ยวรอสุกอย่างเดียวเนาะ
เจ้า
ต่อไปก็จะเป็นเมนูน้ำพริกนะครับ
ค่ะ
มาแล้วหอมคั่วพริกคั่วเรา
ว้าว
ตามน้ำพริก เกาลัดดอย
ครับ
ว้าว ตามเลยเจ้า
ว้าว
ใส่ชูรสนิดหน่อย
โอ้ เด้ง
เกลือ รสดีหน่อย
ครับ
เกาลัดเข้าไปเจ้าหวานหวาน ว้าวชิมได้อันนั้นอะแข็งฟัก ตำ โอ้สะเด็น
นี่ก็เดือดๆเลยนะครับ
อืม โอ้คุณพ่อ
ครับสูตรนี้น่ากินมากเลยนะครับ
เจ้าตำให้ละเอียดเลย
น้ำพริกเกาลัดดอย
น้ำพริกต่อหรือเปล่า
ว้าว
น่ากินมาก
ใส่น้ำนิดนึง
อ๋อมีเทน้ำด้วยเหรอครับ
เจ้าอันนี้มันเหนียวเกินไป
อ๋อก็คือกินได้เลยแบบนี้
กินได้เลยเจ้า
ครับว้าว ต้องลองชิมดูนะครับ
ว้าว
หนืดๆเลย
โอ้
มันๆหวานๆ
ครับ เมนูเหลาจากธรรมชาติเลยนะ
เจ้า
ครับ
น้ำมันห้อง
โอ้ฝั่งแกงฟักนี่ก็สุกแล้วใช่ไหมครับ
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วค่ะ
โรยผักชีต้นหอมเลย ผักอะไรผักชีฝรั่ง ทุบมาเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนเจ้า
มันจะได้หอมๆ
เดี๋ยวก่อนเจ้า
ผักชีฝรั่ง
โอ้โห เลย
ต้นหอมใช่ไหมครับ
จ้ะ
ว้าว
โรยหน้าลงไปว้าวอย่างนี้เลยนะ
คนเลยเจ้าสาวอ่ะ
ก็คือเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
เจ้า
เดี๋ยวเราจะมากินด้วยกันนะครับ2 เมนูวันนี้ครับ
ว้าว
ว้าวผักนุ่มขนาดเลยอ่ะ
ครับ
นุ่มอร่อย
สดๆจากดอยนะครับ กินกับ อันนี้เป็นไก
ไก่พัน
ไก่พันธุ์ค่ะ
่พันธุ์เนาะแต่ถ้ามีไก่เมืองก็ใช้ไก่เมืองนะ
ไก่เมืองไม่มี ค่ะ
ครับ โอ้โห
กินด้วยกันเจ้า
ครับกินด้วยกันเจ้า
กินด้วยกันเจ้า
กับสาวพะเยาเนาะ
อ๋อ
<laughs> ร้อนๆเลย
น้ำหน้าน้ำหน้า
ครับ ว้าว
น้ำหน้าใส่หน่อย
ว้าว
ครับ ได้เวลาแล้วครับน้อง มีนเอาละเจ้า
จัดเลยจ้ะ
เจ้าเราจะลองชิมดู
ว้าว
ครับ
แกงบักฟักบ้านเฮานี่เอง
ครับ
น่ากิน
กินกับข้าวเหนียวเจ้า
ขออนุญาตชิมน้ำพริกนะครับนะว่าน่าโดนมากอ่ะเดี๋ยวดูสาวงามกินแกงฟักก่อนนะครับ
เข้มข้นไหมจ้าสูตรพี่
ครับ
ล้ำเจ้า
ล้ำแตะแตะ
ล้ำจะแตะ
ลำแต่แล้วเนาะ
เจ้า
หิวข้าวแล้วเปล่าเนี่ย <laughs> นิดหน่อย
ต้องเริ่มลงแล้วเนาะ
ท้องลงละครับอ่ะเดี๋ยวขอ ชิมน้ำพริกครัวเองนะว้าว
หนืดๆเลยเนาะว้าย
หนืดมากเลยอ่ะ
ยัง
เหมือนน้ำพริกต่อเลยอ่ะแต่ว่าหวานกว่า
แต่กินคนละแบบหวาน แต่ความมันเหมือนเลย
อร่อยน้องมินชิมได้ครับ อันนี้คือน้ำพริกต่อดีๆนี่เองครับ ชิม ยอดฟักหน่อยว้าว แต่กินสูตรแบบน้องมินก็ดีเหมือนกันนะเอาข้าวเหนียวใส่จานไปเลยไอ้ใส่ช้อนไปเลยนะครับ
ขอสาวงามกินน้ำพริก
ครับ
อร่อยค่ะ
เนาะนอ
ล้ำเจ้า
ต้มโป่งขอโทษอยู่ในตู้เย็นปุ๊ด
อืม
มาตัน
ร้อน
มันห่อนหน่อยเจ้า
ลามแต่แต่เนอลองทำดูนะ
น้ำตาไหลเลย
ง่ายมาก
อืม
ร้อน
ปากแบบหนุ่มขนาดเจ้า
ครับ อร่อยมากเลยอ่ะครับ ก็ขอบคุณพี่บอยนะที่เอาวัตถุดิบนี้ให้เรานะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือไฮไลท์นั่นคือ เกาลัดดอยนะ วัตถุดิบจากบนดอยจริงๆเลยไปเก็บกับคุณลุงเนาะแล้วก็สถานที่สวยงามมาก
ใช่
เอาไว้โอกาสหน้าเราจะไปเยือนอีกครั้งหนึ่งเนาะรอบนี้ก็ขนวัตถุดิบลงมาทำอาหารข้างล่างนี่เลย
ใช่แล้วเพราะว่าไม่ได้เตรียมเครื่องปรุงขึ้นไปแต่เราต้มเกาลัดที่นั่นนะ
ครับ ครับ ครับ
ได้บรรยากาศมาก
เดี๋ยวหลังกล้องนี้ก็จะกินกันเรื่อยๆเนาะ
จ้ะ
ต้องขอบคุณน้องมีนมากครับสาวงามจากพะเยาเนาะ
ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้านักเจ้านี่โอ้โอกาสหน้าคงได้มาเป็นนางเอกอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ไปไหนยังอยู่กับเราอีก พาไปกินของอร่อยต่อ
ใช่แล้ว
ครับ คุ้นกันให้อ้วนไปเลยดีกว่าเนาะ
เจ้า
<laughs>
<laughs> น้องเขาสาว
<laughs> จะได้อ้วนๆเลยเจ้า
อุตส่าห์หุ่นดีๆอยู่ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ